สวัสดีครับ มาที่วัดบ้าน คอนสวรรค์นะครับ ตำบลเหล่างามอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้วันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ งานบุญสังฆทาน มหาสังฆทานยกช่อฟ้า ซึ่งก็มีหลวงพ่อพระครูปัญญาเขมาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอโพไซมาเป็นประธานในครั้งนี้นะครับ ยกช่อฟ้าด้วยครับ ขอบรรยายเป็นภาษาอีสานพื้นบ้านด้วยพี่น้องเนาะนะครับ ฝากติดตามเราชมต่อไปด้วยครับเด้อ นี่ท่านหลวงพ่อพระครูอุดมบริดิตครับเจ้าคณะตำบลสำโรงเหล่างามนะครับแล้วก็ท่านพระครู หลายๆตำบลก็มาร่วมงานหลายๆครับ ผมก็ถ่ายทอดในเบื้องชมนะครับเนาะ มหาสังฆทาน บ้าน คอนสวรรค์ครับ หรือภาษาชาวบ้านเมืองบ้านตากหนังนะครับเนาะวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ การยกช่อฟ้า มีหลวงพ่อพระครู ปัญญาเขมาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอเป็นผู้ประธานด้วยพี่น้องเด้อ มีคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ในอำเภอโพไซครับนะครับวัฒนธรรมประเพณีภาคอีสาน นะครับ ครับช่วงเข้าพรรษาได้ทำพิธีมีการจัดบุญมหาสังฆทาน บุญใหญ่พี่น้องเข้าพรรษา ครับครูบาอาจารย์มาต่าง ต่างวัดนะครับมาทำในตำบลหลายๆตำบลอำเภอโพไซเท่านี้ครับ ครับ มีญาติโยมต่างบ้านต่างเมืองนะครับ มาทำประเพณี ของภาคอีสานช่วงเข้าพรรษาครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะหอดพิธีแล้วพี่น้องใกล้เวลาแล้วก็รออีกสักพักหนึ่งครับ ชมต่อไปนะครับเด้อพี่น้องเด้อพี่ผู้นำชุมชน ก็มาร่วมงานทำมิตรสายบุญครับ ครับมหาสังฆทานบ้านไผ่สวรรค์ครับภาษาบ้านเอิ้นบ้านตากหนังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับถ่ายทอดพี่น้องเมืองทั้งในและต่างประเทศครับการทำประเพณีภาคอีสานเฮา ครับ
เฮาเพิ่น
ครับพี่น้อง
พ่อแม่ครูบาอาจารย์สวดพยันโต
บ้านบ้านตากหนังหรือว่าบ้านไผ่สวรรค์
เฮาก็เตรียม
ตำบลเหล่างามอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับ
หน้าที่เฮาคือตีฆ้องตีกลอง
วันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
เตรียมกันไว้บอกกันไว้เด้อ
บุญมหาสังฆทานครับเข้าพรรษาครับ
เออ นั่ง
ซึ่งก็มีพี่น้อง
ทาง
สองฝั่งโขงครับ
คณะสงฆ์เป็นสวดคณะสงฆ์ใหญ่ๆเป็นสวด
ไปมาหาสู่ทำบุญประจำครับ เนื้อวัฒนธรรมแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่ย่าตายายแต่สมัยธาตุพนมครับ
พยันโต เฮาก็ตีฆ้องตีกลองอ่า
อนุรักษ์ไว้ สืบทอดกันไว้ฮักแพงกันไว้เด้อพี่น้องเด
ตีกลองตีกลอง้
อ เออ
ให้
อภัยให้กันมีเมตตาต่อกันเอาสาธุสาธุนั้นไม่หลายพี่น้องเด้อให้ดีมีแห้งบุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับ
เป็นสวด คาถา พยันโต
ครับพี่น้องสายบุญยกสองนิ้วนี่ผู้ไกลเด้อครับเวลาสายบุญสองฝั่งโขงกันครับ ไปทำบุญทำทานพี่น้องเล่าไทยเล่าโอ้ยเป็นมีอีกแล้ว ครับ คนซ้อนครับช่วงเขาพรรษาครับวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ไม่ไม่เอาให้โยมได้ไหม
วัดบ้านจากหนังหรือว่าบ้านไผ่สวรรค์ครับ
มันจะได้กล่าวผ้ากล่าวไม่ไม่นั่นนะ
ตำบลเหล่างามอำเภอไซจังหวัดอุบลราชธานีครับทำบุญทำทานพี่น้องสองฝั่งโขงลาวไทยไทยลาวไปมาหาสู่กันพี่น้องฮักแพงกันไว้เด้อ
ไม่สายไม่สาย ไม่สายตัวน้อย เอาให้โยมกล่าว ไหว้พระรับศีล
มาอยู่ดีแม่แห้งความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่าให้มี บุญรักษาเทวดาคุ้มครองจงมั่งมีสีสุขทุกท่านทุกคนเถิดสาธุสาธุสาธุขอบคุณครับ บรรยากาศนอกวัดครับ
เออ มันจังบ่มั่ว
ตอนนี้ก็ วันยกช่อฟ้าพร้อมครับ เตรียมได้สายสิญจน์จะช่อฟ้าใกล้เวลาเลยครับ
สงคันพา
หลวงพ่อพระครูปัญญาเขมาพีรักเจ้าคณะอำเภอ
พี่ในเด้อ
โพไซมันมาทำพิธีด้วยครับเด้อจะมาอำเภอโพไซจังหวัดอุบลครับอ๋อลิ้นพันกันพี่น้องเอ้ย
เนี่ยนี่ทั้งลืม
ครับ เตรียมการแล้วครับไปยกช่อฟ้าเลยครับ ใกล้เวลาแล้วครับใกล้เวลายกช่อฟ้าแล้วครับ